ก็ กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านทุกที่ทุกทางทุกๆเพศทุกๆวัยกันด้วยนะครับ อยู่ผมแดนนี่คนหล่อหน้ามนอีกเช่นเคย ทุกคนอาจจะไม่ค่อยชินตาสักเท่าไหร่ที่ผม มาเล่น อะไรวะเกมอะไรวะ eFootball นะครับผมแต่ก็ ชินตาไว้นะครับ ก็ช่วงนี้ พระเจ้า เข้าเกมนะครับ คือมันก็น่าสนใจนะครับ ผมก็เลยกลับมาลองรันเกมนี้ดูอีกสักครั้งนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีตังค์สุ่มหรอก ผมมาเล่นเอาแบบ เอาทองฟรีไง หวังจะได้แล้วแหละครับที่จริงอะ แต่แม่งไม่ได้ไง คือวันนี้ผมก็สุ่มไปประมาณ3รอบมั้ง ไม่ได้ครับ แต่นี่มีอีก100มาดูกันว่าจะได้ไหมแต่ผมขอไปยิงจุดโทษก่อนแล้วกันนะครับ ขอไปยิงจุดโทษชิวๆก่อน ยิงเข้าไปโอ้โหแม่งโดนเซฟได้อีกโอ้เหลือจะเชื่อป่ะ เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อ เซฟได้ไงวะโอ้ผมพลาดท่า นิดหน่อยครับพลาดท่านิดหน่อย <coughs> มาผมจะสุ่มพระเจ้า ผมไม่ได้สุ่มเอาสลาตันแต่สลาตันสุ่มหาตัวเองครับรู้เรื่องมา พระเจ้าอุ้ยโอ้ CMF แม่งหมดสิทธิ์แล้วหมดสิทธิ์ตั้งแต่เป็น CMF แล้วครับ โอ้ผมแดงทำไมเนี่ยตัวอย่างอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ยแม่งมีลุ้นป่ะคะเนี่ย ดูนี้ผู้คนงงป่ะผมจะทำอะไร ผมจะมารีวิวตัวนี้ครับเอ้ยกดผิดเดี๋ยวเอาให้ดูกัน นี่ครับ ผมจะมาเอาแล้วตัวนั้นผมหายไปไหนอะ เอาตัวนั้นผมมาพี่ ผมจัดแผนแล้วว่าแล้วมันหายไปไหน นี่ครับตัวนี้ครับ สุดๆครับตัวนี้ จะเอาตัวไหนออกเดี๋ยววะ เอาตัวนี้ออกแล้วกัน วันนี้เราจะมา เล่น เดี๋ยวแป๊บนึง มันชื่ออะไรวะ มันชื่อ ซาอินจิคากาวะนะครับซาอินจิคากาวะ ผมที่จริงว่าจะไปสุ่มเอาพอสโคแหละแต่แบบ ไม่ได้พอสโคครับเราได้ซาอิจิอากาวะมาแทนก็ ผมไม่รู้อะว่าพี่แกจะโหดไหมอะ แต่ผมอันนี้ผมไม่ได้พูดเองเออเองนะครับ แต่เพื่อนผมบอกว่าซาอินจิคากาวะโหดกว่า โหดกว่าใครวะ โหดกว่าพอสโคนะครับ อันนี้เพื่อนผมบอกนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันพูดจริงหรือเปล่าหรือ test หรืออะไรนะครับ วันนี้เราก็จะมาลองดูกันเลยแหละ ผมขอจะ drop ปีกลงมาอีกสักหน่อยครับ มาแล้วเราสุ่มฮาแลนด์ได้ด้วยไง วันนี้เรารีวิว2ตัวพร้อมกันเลยเนี่ย แต่ก็ เกมนี้ยังไงก็เป็นหลักก็ต้อง ซากาวะครับ แล้วเราก็จะลงแรงเลยนะ ลงแรงเลยครับ PVP ไปเลย เล่นอย่างพลไปเลย ลงแรงอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ดิวิชั่น5ป่ะ ตึงแล้วนะ ดิวิชั่น5ก็พอตึงอยู่ พอตึงมงตึงมือตึงเอาเรื่องอยู่ครับ แต่แม่งจับห้องนานจัดเลย efootball นี่ ผมก็งงเหมือนกันทำไมแบบ เขาให้จับห้องนานจังวะ แทนที่จะรีบจับรีบเลี้ยวรีบหาคู่รีบยิงรีบซัดรีบโป้งอะไรอย่างเงี้ย แต่นี้ผมไม่ได้พูดเองเออเองนะครับว่า ซากาวะเก่งกว่าพอสโค แต่เพื่อนผมเป็นคนบอกนะครับว่า ซากาวะมากกว่าพอสโคครับ มากกว่าก็แปลว่าเก่งกว่าแหละครับ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะว่ามันเฮ้ยเจอใครวะเนี่ย เจอคนดังหรือเปล่าวะ <coughs> โอ้แต่ซากาวะเราไม่ค่อยฟิตสักเท่าไหร่ โอ้ฝั่งนู้นก็เอาตัวมา จัดเต็มอยู่นะแต่เราขอเอาแอนดู แอนดูไม่ฟิตโอเคคาร์ลอสฟิตกดเลย มาไหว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  ทีมเราได้อยู่ครับ แล้วเราก็มาใช้กองหน้าแบบฮาแลนด์ คือแต่ก่อนผมไม่ได้ชอบกองหน้าสไตล์ฮาแลนด์นะเว้ย แต่ทุกวันนี้ผมรู้สึกว่า กองหน้าตัวใหญ่มันดูแบบ น่าเกรงขามน่าบึกบึนดี คือแต่ก่อนผมจะชอบกองหน้าเลี้ยงบอลติดเท้าติดอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกวันนี้ผมก็เริ่มชอบกองหน้าตัวใหญ่ๆบ้าง
Hello, everybody, and welcome to today's match.
แล้วแหละ ก็ลองเปลี่ยนสไตล์เล่นบ้างครับ เล่นแต่เดิมๆก็น่าเบื่อ ลองเปลี่ยนสไตล์ทีม เปลี่ยนธงเปลี่ยนแผนอะไรก็ว่ากันไป มาแต่มาดูกันว่า ซากาวะจะมากกว่าพอสโคจริงหรือเปล่า ไปแล้วครับซากาวะโอ้ยเหี้ยโดนเสียบเลยว่ะ ซากาวะ เกือบโฉก นี่ไง โอ้โห ทำไมมันเล่นแรงอย่างวะทีมนี้ โอ้จานโลเล่นแรงไป เอ้า และ ดูน่าจะยิงเอง ไม่น่าปั้นซากาวะเลยว่ะ ผมจะเล่นแบบไม่ปั้นนะ ผมจะรู้ว่าแบบ ผมอยากรู้ว่ามันจะ มากกว่าพอสโคจริงหรือเปล่า เล่นแบบโนปั้นเลยนะครับ เฮ้ยเจอหลาด ยากอยู่ครับ มาครับซากาวะ จะดักหน้า โอ้โหไอ้เหี้ยทีบอะไรวะเนี่ย โดนเสียบยับเลยเนี่ยโอ้ให้แดงมันทื้อ ดูมันเล่นแบบโอ้ซากาว่าผมก็ไม่รู้จะ หลบยังไงครับสุดปัญญา โอ้แล้วแม่งเปลี่ยนอะไรเนี่ยโอ้เจอเลือนมาเนี่ย นี่แหละไม่ค่อยอยากลงแรง ผมน่าจะลงแรงกับบอทว่ะไอ้ลงแรงกับบอทมันขึ้นดิวิชั่นได้อยู่ใช่ไหมน่าจะได้อยู่มั้งผมไม่รู้ผมไม่ค่อยได้ เล่นกับบอทสักเท่าไหร่ครับ ส่วนมากจะเล่นก็เล่นพวกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเล่นเอาธงเอาทองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่นี้ แล้วมันทำอะไรอ่ะ พี่ทำอะไรครับกดดิครับพี่ ทำอะไรครับกดดิครับฮัลโหล เกมยังไม่ถึงไหนพี่เปลี่ยนนานเลยเหรอ พี่เปลี่ยนนานเลยเหรอครับพี่ทำอะไรนะ โอ้ฝั่งนู้นก็มีฮาแลนด์เหมือนกันว่ะ ฮาแลนด์เราตัวจริงนะฮาแลนด์เขาตัวรอง ไป โอ้แม่งส่งช้าจังวะ มาครับซากาวะ โอ้โหอุ้ยอุ้ย ฮาแลนด์จบสกอร์คมๆไป มาดิ เลี้ยงโหดว่ะซากาวะ เลี้ยงโหดเลี้ยงโหดเลี้ยงติดตีนดีว่ะ ชอบชอบชอบเอาเรื่องจัด เอาเขี่ยดิพี่รออะไรอะเขี่ยดิจาน เฮ้ยแฟงรายการแม่งสเต็ปอะไรเยอะแยะวะ เฮ้ยสเต็ปอะไรเยอะแยะวะโรบสัน ไม่ผ่านคาร์ลอส โอ้กูโดน สวย โอ้กูโดนหรือเปล่า นิ่งนิ่งนิ่งเฮ้ยมันคล้องบอลมาได้ไงวะ โอ้มันคล้องมาได้ไงอ่ะจานเกินไปหรือเปล่าวะ โอ้โหเกินไปเกินไปแล้วอันนี้เกินไปแล้ว คล้องมาได้ไงนะ โอ้แล้วลิเวอร์พูลช่วงนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีแล้ว ทั้งในเกมอุ้ยมันเสียบอะไรนักหนาวะแม่งทีมเนี้ย หงุดหงิดว่ะ หงุดหงิดว่ะหงุดหงิดว่ะหงุดหงิดว่ะ หงุดหงิดว่ะหงุดหงิดว่ะ โอ้ ว่าจะ fake shot ไปครับ แล้วก็ว่าผิว ผิว ผิวผิวใส่เจอหลาดครับ โอ้โห ผิวอยู่นะ ชอบอ่ะ รู้สึกเอาเรื่องครับ ไปครับซากาวะ โอ้ฮาแลนด์ไม่วิ่งต่อวะว่าจะ1-2ไม่ตาเอ้าแล้วฮาแลนด์ ซากาวะฉก ไม่ใช่ซากาวะ แต่เป็นเอเดนอาร์โอ้โห พี่ปั่นยังไงวะเนี่ย พี่ปั่นยังไงให้มันออกอย่างนั้นวะเฮ้ย มันใช่เหรอวะ มันใช่เหรอวะพี่มันใช่เหรอวะ มันใช่เหรอวะ สักว่าพี่โอ้โหดูมันเล่นดิแดงเหอะอย่างเงี้ย แดงไปเล่นน่าเกลียดเกินดู มันเล่นครับ โอ้โห กูจะพลิกบอลมัน โอ้ เล่นอย่างนี้ ซากาวะโดนเยอะว่ะ ดอกนี้โดนเยอะ ออกมาซาก้า โรเบอร์สันเหรอฮะ และช่องนี้ฮาแลนด์ตวัดตามนั้นครับ ก็ไม่ได้มีอะไร และซาก้าโอ้โห เสียดายว่ะ โอ้โห ทำไมมัน
Two added minutes has been indicated.
ดูแทงง่ายๆวะ ครอสเหรอพี่เฮ้ย เฮ้ย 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 ไม่ได้ดิ โอ้ยเจอหลาดซวยแล้วโอ้ยโอนาน่ากูยังเอาให้ โอเคครึ่งแรก 1-1 ซากาวะโชว์ของครับ ซากาวะหน้าหนาวมันชื่ออะไรซากาวะเอ้ยคากาวะดิซากาวะกูเรียกซา
Hello, attendees.
กาวะมาทางเกม
This is a lost children's announcement.
ชื่อคากาวะครับ
Will the father of a boy in the green backpack kindly contact a nearby member of staff?
อันนี้เล่น เกมเดียวพอนะครับ เกมเดียวก็พอแล้วเพราะว่า <laughs> ทำไมผมรู้สึกว่า efootball ช่วงนี้มันเครื่องร้อนจังวะ เล่นเครื่องโคตรร้อนเลยเด้อ efootball อันนี้เล่นจาก iPhone 20 Pro Max ครับแล้วเครื่องร้อนมากเลยครับ 20 Pro Max อัพ iOS 26เฮ้ยทีมเขาเหลือ10คนเอาหน่อยเว้ยเฮ้ยทีมเราเฮ้ย โอเคล้ำอยู่แล้วครับเล่นงี้ เล่นอะไรอะครับ เล่นอย่างนี้ก็ล้ำสินะไปครับเปิดไปเลยครับโรเบโตคาลูสมาซากาวะ ซากาโอ้โหไม่ผ่านว่ะ ทำไมทีมนี้มันเล่นแรงวะทีมผมนอนตลอดเลย โอ้พริ้วไหว เฮ้ยคาร์ลอสจับบอลอะไรอะ เราก็ว่าพาม้วนหนีโอ้โหแม่งไม่ได้โอเคเรายังได้อยู่เก็บบอลดีอยู่นะครับเนี่ยซากาวะไม่ได้อวยนะครับแต่ผลงานมีเห็น ถึงเกมนี้จะไม่ได้โชว์ของแต่สักวันมาแน่ ดูจากทรงแล้ว ป่าแล้วครับความเร็วมี มาครับเอเดนอาซายัดมาที่ซากาวะเหมือนเดิม และซากาวะขอร้องปั่น และโอ้ยซาก้าซ้ำแบบอย่างห่วยแตกเลย มาครับซากาวะ ข้อหนุ่มเลี้ยงติดเท้าอีซ้ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วครับ เอาละครับซากาวะ ขึ้นมาห้อยหน้าเองเลยหรือเปล่าอย่างนี้ แดนกลางเก็บให้ได้ดิน้องเก็บให้ได้ดิวะ โอเคสวย ไปแล้วครับ ซากาวะแทงฮาแลนด์ฮาแลนด์โอ้โหแม่งเบียดมิกกี้ฟันดูเฟนไม่เข้าเลยนะมึง เอา โอ้โหไม่น่ายิงออโต้เลยว่ะช็อตเนี้ย ห่วยแตกว่ะช็อตนี้ ยิงออโต้ดอกนี้ไม่ไหวเลย ทีมมันเล่นอะไรวะเนี่ย ต่อบอลอย่างนี้ก็โดนซากาวะเลยครับ ซากาวะปั่นมันยีซากาวะเอาให้เงินได้ครับ โคตรผิวโคตรอันตรายครับ ฝั่งนั้นถึงกับสไลด์มั่วครับเจอซากาวะเลี้ยงจี้คากาวะดิซากาวะอะไรวะ ขาเอาละ ซากาแลนซากาแลนแทงมาให้บูกโยซากาได้ตบเข้าในมา ไม่น่าส่งเลยครับน่าจะเลี้ยงจี้ยิงเอง แม่งเลย ไอ้คาร์ลอสโอ้โอเว่นมันเร็วจัดเลย นี่ไง คากาวะยิงก็ดีใจแล้วครับเกมนี้ และคากาวะมาอีกแล้วมาอีกแล้วตีอ้อมวงหนีมาตีอ้อมโอ้โห เกือบโดนนะเกือบโดนนะน้อง เกือบโดนนะน้องไม่ร้องนะจ๊ะ มาครับคากาวะ ไม่น่าเข้าช่องแคบมะละกาเจอราดแข็งแกร่งกว่าว่ะ ด้วยความที่เป็นยุโรปครับตัวใหญ่กว่าครับ ไปครับคากาวะออกมาฮาแลนด์ฮาแลนด์มาที่คากาวะ คากาวะ ฝั่งนู้นแม่งก็จะเสียบอย่างเดียวเลยมึงเล่นอะไรกันวะ
Two added minutes has been indicated.
เฮ้ยเล่นบอลนะเฮ้ย เล่นบอลหน่อยดิจาน โอ้โห โอเคครับพี่ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ